สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยค่ะ ปีใหม่ปีนี้ค่อนข้างเงียบเหงานะคะ เพราะเรายังต้องอยู่ในช่วงของโรคระบาดโควิด -19 อยู่นะคะ ไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังนะคะ ต้องใส่หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงในที่ชุมชนนะคะ ที่คนแออัด เพราะว่ามันจะมีความเสี่ยงต่อการติดโรคได้นะคะ วันนี้นะคะช่อง Kanda Payakorn จะมาพยากรณ์ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักชาวราศีตุลที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2564 นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนมีแฟนแล้วนะคะ มาร่วมเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ โอ้เป็น3ดาบนะคะ 10 ไม้เท้า 5 ถ้วยนะคะ เปิดมานี่อย่าเพิ่งตกใจนะคะ จะเป็นช่วงที่แบบว่าคุณทั้งคู่เนี่ยมีทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ค่อนข้างบ่อยหน่อย ในเดือนนี้นะคะ ประมาณว่ารักๆเลิกๆนะคะ แต่ยังไงซะก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยคุยกันนานๆไม่ค่อยได้นะคะ ความคิดเห็นเนี่ยจะไม่ค่อยตรงกัน บางครั้งบางอย่างเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะปรับตัวเข้าหากันได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะส่วนมากมันก็จะเกิดจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ ควรจะอยู่ห่างๆกันบ้างจะดีนะคะ ห่างๆเพื่อให้คิดถึงกันบ้าง เดือนนี้นะคะแฟนคุณระวังมีปัญหาในเรื่องของงาน ปัญหาเรื่องเงินแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นได้นะคะ จะเป็นช่วงที่เขาเนี่ยเบื่อหน่ายชีวิต ไม่ค่อยมีความสุข ไม่มีความกระตือรือร้น เบื่อชีวิตนะคะ คุณต้องคอยช่วยเหลือเขา ต้องให้กำลังใจเขา เป็นแรงผลักดันให้กับเขานะคะ ความรักของคุณน่ะจะต้องหมั่นเติมเต็ม ต้องคอยเติมสีสันนะคะ คุณจะต้องเป็นฝ่ายที่แบบหยิบยื่นความสุขอะแสดงความเป็นห่วงเขาให้มากกว่านี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาอะต้องการกำลังใจอย่างมากๆเลยนะคะ มันจะทำให้เขารู้สึกดีนะคะ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เขานึกถึงคุณเป็นคนแรกนะคะ บอกอย่างหนึ่งว่าถึงแม้คุณน่ะจะทะเลาะกันโกรธกันงอนกันมากน้อยแค่ไหน แต่ก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ คู่กันแล้วยังไงก็ไม่แคล้วกันนะคะ ค่ะคนโสดค่ะ คนโสดราศีตุลเดือนมกราคมเป็นยังไงบ้างนะคะมาร่วมเปิดไพ่ด้วยกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Herpelent นะคะ ใบที่2 3ไม้เท้า ใบที่3 7ถ้วยนะคะ คนโสดนะคะก็ยังคงต้องโสดข้ามเดือนต่อไปนะคะ มันก็มีราคาคนที่เข้ามานะคะเข้ามาคุยเข้ามาแสดงความรู้จักนะคะ แต่สถานะมันก็เป็นได้แค่เพื่อนนะคะแค่เพื่อนแค่ที่ปรึกษาเท่านั้นนะคะ บางทีเรื่องความรักเนี่ยคุณต้องมีสตินะคะอย่าไปใจร้อนแล้วก็ถ้าใครเข้ามาคุยหรือเข้ามาทำความรู้จักเนี่ยก็อย่าไปทุ่มเทความรักให้เขาโดยทันทีนะคะเราควรจะสงวนท่าทีบ้างนะคะถ้าคุณยังไม่แน่ใจเนี่ยว่าเขาจะมีคุณคนเดียวนะคะ ระวังเรื่องรักซ้อนระวังพวกที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นพวกที่มีเจ้าของแล้ว คนที่อายุใกล้เคียงกันเนี่ยก็ยังไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์หมายถึงว่า ถ้าเป็นคนที่อายุใกล้เคียงกับคุณมาจีบคุณเนี่ยความสัมพันธ์มันก็พัฒนาไปได้ค่อนข้างยากนะคะด้วยความคิดเห็นที่มันต่างกันเยอะคนที่อายุไล่เลี่ยกันนะคะ คบคนที่อายุมากกว่าจะดีกว่าคบคนที่อายุเท่ากันนะคะหรือคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยคบกันก็จะมีปัญหานะมีปัญหากับคุณ เดือนนี้ สาวโสดชาวราศีตุลก็อย่าคาดหวังในเรื่องของความรักมากนักนะคะดูแลตัวเองให้ดีนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอนะคะโสดแต่มีความสุขดีกว่านะคะถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะดูแลใครนะคะก็เป็นโสดไปก่อนดีกว่าเป็นโสดข้ามเดือนไปอีกเดือนหนึ่งนะคะค่ะนี่ก็เป็นดวงนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ช่อง Kanda Payakorn นะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆของช่อง Kanda Payakorn นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ